สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนภาษาจีนป.6 กับเหล่าซือเกรซกันค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ของบทที่ 6 กันเลยนะคะ บทที่ 6 ชื่อเรื่องว่า 我坐校车去学校 ก็คือฉันนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ 生词 生词 แปลว่าคำศัพท์นะคะ เรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ 怎么 นักเรียนอ่านตามเหล่าซือค่ะ 怎么 怎么 แปลว่าอย่างไรนะคะ ต่อไปคำที่สอง 去 去 去 แปลว่าไปนะคะ คำที่สาม 坐 坐 坐 แปลว่านั่งนะคะ คำที่สี่ 上班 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 แปลว่าทำงานนะคะ คำที่ห้า 校车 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 แปลว่ารถโรงเรียนค่ะ คำที่หก 开车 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 แปลว่าขับรถนะคะ คำที่เจ็ด 地铁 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 แปลว่ารถไฟใต้ดินค่ะ คำที่แปด 公共汽车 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 แปลว่ารถประจำทางนะคะ คำที่เก้า 船 船 船 แปลว่าเรือนะคะ คำที่ 10 飞机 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 แปลว่าเครื่องบินค่ะ คำที่ 11 出租车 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 แปลว่ารถแท็กซี่นะคะ คำที่ 12 火车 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 แปลว่ารถไฟค่ะ คำที่ 13 摩托车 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 แปลว่ารถมอเตอร์ไซค์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็ได้สอนนักเรียนไป 13 คำนะคะ ก็คือคำศัพท์ของบทที่ 6 กลับไปถึงนักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 45 และ 46 ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ